ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมาติดตามในช่อง krunan Channel ป.4 ในส่วนที่เป็น Workbook นั่นก็คือส่วนที่เป็นแบบฝึกหัด คำสั่งที่ 10 นะครับ เขาบอกว่าให้ draw draw แปลว่าวาดภาพนะครับ paste นะครับ paste แปลว่าวางนะครับ วางเวลาเราใช้คอมพิวเตอร์เห็นไหมครับนะ เดี๋ยวคุณครูลองคลิกดูนะครับ คลิกขวานะครับ อ๋อคลิกขวาในโปรแกรมนี้ไม่ขึ้นนะครับ คลิกขวาปั๊บเนี่ยมันจะมีคำว่า copy มีคำว่า paste paste ตัวนี้แปลว่าวางนะครับ เพราะฉะนั้นวางอะไรครับ วาง a picture วางรูปภาพ รูปเดียวนะครับ a picture รูปใครครับ of yourself รูปของตัวคุณเอง นะครับ and และ write ให้เขียน about it เขียนเกี่ยวกับภาพนั้นนะครับ it ตัวนี้แปลว่าภาพนะครับ มันในที่นี่คือภาพ เพราะฉะนั้นก็เลยแปลให้เป็นภาษาไทยว่าให้วาดภาพหรือนำภาพตัวคุณเองมาวาง นะครับ แล้วเขียนเกี่ยวกับภาพนั้น คุณครูก็นำภาพของคุณครูมาสมัยหนุ่มๆนะครับนะ สมัยหนุ่มๆนี่ คิดว่าปีพ.ศ. 2535 นะครับนะภาพนี้ นะครับ แล้วก็ให้เขียนรายละเอียดนั่นก็คือ about me about me นะครับ แปลว่าเกี่ยวกับฉันนะครับ about แปลว่าเกี่ยวกับ me แปลว่าฉัน เกี่ยวกับตัวฉัน คุณครูก็เลยเขียนเกี่ยวกับตัวฉันนะครับ ในที่นี่นะครับ คุณครูพยายามหาดูในคู่มือของคุณครูคู่มือครูนะครับ ว่าเขาให้เขียน รายละเอียดเกี่ยวกับอะไรบ้าง ก็ไม่มีบอกนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูจึงคิดขึ้นมาเองว่าน่าจะเขียนถึงชื่อนามสกุลและก็การสวมเสื้อผ้านะครับ เพราะว่าเราเรียนมา ก้าวหน้าเนี่ยเขาสอนเรื่องอวัยวะ สอนเรื่องการแต่งตัว และก็สอนเรื่องกิจวัตรประจำวัน เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยเขียนเกี่ยวกับการสวมเสื้อผ้า และก็กิจวัตรประจำวันนะครับ เอาตามนี้เลยนะครับนะ หรือคุณครูที่สอนอยู่ประจำนะครับ หนังสือเล่มนี้สอนมาเป็นเวลาหลายปีนะครับเป็น10 ปีหรือว่า หลายปีเพราะหนังสือเล่มนี้ออกมาพ.ศ. เท่าไหร่คุณครูก็ไม่ทราบนะครับนะถ้าเกิด เข้ามาฟังคลิปครูอภินันท์ก็นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ช่วยเขียนในใต้คลิปมานิดหนึ่งนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมานิดหนึ่งว่าเขาให้เขียนเกี่ยวกับอะไรนะครับนะในหน้านี้ นะครับ คุณครูก็เรียนตามตรงบอกตามตรงอย่างนี้นะครับนะเพราะคุณครูบอกแล้วว่าคุณครูไม่ได้เป็นคุณครูสอนหนังสือนี้โดยตรงนะครับ ก็เลยไม่ทราบรายละเอียดนะครับ พูดกันตรงๆนะครับ ไม่ต้องไปอ้อมค้อม โอเคครับ คุณครูก็เลยเขียนให้ว่า my name is นะครับก็เขียนมาให้แล้วในหนังสือนะครับ แล้วก็ต่อเลยว่าอภินันท์ดำสีใหม่ I'm wearing a shirt, pants, a necktie and shoes. I got up at 5 a.m. Next, I washed my face, brushed my teeth and took a bath. After that, I sat rest and drank coffee. Then I left home for work at Robinson Department Store, Ratchada Branch, Bangkok. ก็เลยแปลอย่างนี้นะครับ กระผมชื่อว่าอภินันท์ดำสีใหม่นะครับ กระผมสวมชุด เสื้อเชิ้ตกางเกงขายาว และก็ผูกเนคไทนะครับเนคไทหรือภาษาไทยคือเนคไทนั่นเองนะครับ แล้วก็สวมรองเท้า กระผมตื่นนอนนะครับ get got up นะครับเป็นช่องสองนะ เพราะว่าเป็นอดีตเล่าเหตุการณ์เป็นอดีต กระผมตื่นนอนเวลาตี 5นะครับ5 a.m. เนี่ยแปลว่าตี 5นะครับ หรือ 0.05.00 นนะครับ Next หลังจากนั้น I wash my face ฉันก็ได้ล้างหน้าตัวเองนะครับ and brush my teeth แล้วก็แปรงฟันของฉัน and นะครับ took a bath แล้วก็อาบน้ำนะครับ took a bath ก็คือเป็นช่องสองช่องหนึ่งก็คือ take a bath After that หลังจากนั้นนะครับ after after แปลว่าหลัง that แปลว่านั้น แปลทับศัพท์เลยนะลูกนะคำนี้ after that แปลว่าหลังจากนั้น I set red I set red แปลว่าฉันแต่งตัวนะครับ หรือว่า got red ใช้ได้สองอย่างนะ set red หรือ got red and drank coffee และก็ดื่มกาแฟนะครับ Then หลังจากนั้นหรือว่าแล้ว I left home left เป็นช่องสองของ leave นะครับ แปลว่าออกจากบ้านนะครับ left เป็นช่องสองออกจากบ้าน for work ไปทำงาน ทำงานที่ไหนครับที่ at Robinson Department Store ก็คือห้างสรรพสินค้าโรบินสัน สาขาอะไรครับ branch แปลว่าสาขา สาขาถนนรัชดาที่ไหนครับที่กรุงเทพ เพราะฉะนั้นภาพนี้คือภาพชีวิตความเป็นจริงของคุณครูนะครับ สมัยเรียนจบใหม่ๆ นั้นคุณครูไปเป็นไกด์ ให้กับ ให้เป็นไกด์เป็นพนักงานของห้างโรบินสันทำหน้าที่ไกด์นั่นก็คือเวลาลูกค้าต่างชาติมาซื้อสินค้าพนักงานในห้างพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เขาก็จะกดจึงต้องนะครับ ดังอย่างนั้นจริง ๆ นะครับนะคุณอภินันท์เชิญที่แผนกยีนนะครับกระผมก็จะไปที่แผนกที่เขา เรียกนะครับ แล้วก็ไปรู้แล้วนะครับว่าเขาเรียกไปเพื่อไปช่วยขายของให้กับพนักงานนะครับ ก็คือมีลูกค้าชาวต่างชาติมาที่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้ นะครับทำอยู่อย่างนั้น 2 ปีนะครับนะก็คือพศ 2530 34 35 นะครับนะภาพนี้ก็ถ่ายที่ห้างโรบินสันถนนรัชดากรุงเทพ โอเคครับ แต่ว่านั่น คือตัวอย่าง ที่คุณครูอธิบายให้ทราบ แต่จริงๆแล้วนักเรียนต้อง แต่งแบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างที่คุณครูเขียนให้สำหรับนักเรียน นั่นก็คือนะครับ my name is นักเรียนก็ใส่ชื่อนักเรียนเข้าไปนะครับ I got up ก็คือฉันตื่นนอนนะครับ เป็นอดีตนะครับ get up เป็น got up เป็นช่อง 2 at นักเรียนตื่นกี่โมงก็ใส่เวลาเข้าไป 7 a.m. ก็ 7 โมงเช้า next ต่อมาทำอะไรต่อครับ wash my face ล้างหน้า brush my teeth นะครับ แปรงฟัน and took a shower took a bath หรือว่า took a shower ก็แปลว่าอาบน้ำนะครับนะ ใช้ได้2สำนวนนะครับ ตามที่คุณครูเขียนให้ดู After that นะครับ ก็คือหลังจากนั้น I wore wore แปลว่าสวมใส่นะครับ เป็นช่องสองของ wear สวมใส่อะไรครับ uniform school uniform school uniform ก็แปลว่าชุดนักเรียน ก็วงเล็บนะครับ ชุดนักเรียนก็มีกางเกงขาสั้นเสื้อเชิ้ตและก็รองเท้านะครับ อธิบายวงเล็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง After I already had breakfast นะครับ after เมื่อกี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าหลัง After I already had breakfast had breakfast แปลว่ารับประทานอาหารเช้านะครับ already แปลว่าเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวคำแปลอยู่ข้างล่างเดี๋ยวคุณครู แปลให้จนเพลินจนไม่ได้บอกว่าคำแปลอยู่ด้านล่างนะครับนะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหาก่อนนะครับ นี่นะครับเรียบร้อย หลังจากรับประทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ already แปลว่าเรียบร้อยแล้ว My father คุณพ่อของฉันก็จะ drove me to school drove me นะครับ แปลว่าขับรถ ไปส่งฉันนะครับนะ drove me แปลว่าขับรถ นะครับ ขับรถไปส่งฉันนะ drove เนี่ยเป็นช่องสองของ drive นะครับ drive เฉยๆนะครับ ไม่ต้องเขียนว่า drive a car นะครับ drive เฉยๆก็เป็นที่เข้าใจกันว่าก็คือขับรถนะครับ drove me นะครับ ไม่ได้แปลว่าขับฉันนะ นักเรียนฟังให้ดีนะลูกนะ drove me ไม่ได้แปลว่าขับฉัน แต่แปลว่าขับรถไปส่งฉันนะครับ ขับรถไปส่งฉัน ไปส่งที่ไหนครับ to แปลว่าที่หรือว่าถึงนะครับ ที่ school ที่โรงเรียน and และ he ก็คือคุณพ่อนะครับ would แปลว่าจะนะครับนะ pick me up pick me up แปลว่ามารับนะครับนะ มารับฉันนะครับ pick จุดจุด up pick me up ก็มารับฉัน แต่ pick him up ก็ไปรับเขา pick her up ก็ไปรับหล่อนนะครับ again อีกครั้งหนึ่ง after school after school ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แปลว่าด้านหลังโรงเรียน แต่แปลว่าหลังจากโรงเรียนเลิก around แปลว่าประมาณ ประมาณ 4 p.m. 4 p.m. เป็นภาษาไทยก็คือ 16.00 น นะครับ คือเวลา 4 โมงเย็นนะครับ PM ยากไหมครับลูก นี่คือตัวอย่างที่คุณครูอภินันท์เขียนให้เกี่ยวกับรายละเอียดในรูปภาพนะลูกนะ ต้องทวนอีกทีไหม ไม่ต้องทวนนะครับนะ ถ้าลูกอยากจะทวนก็ให้รีวายคลิปนะครับรีวายเทปไปฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณครูอภินันท์จะแปลให้ทุกตัวนะครับ แปลให้ทุกตัว นะครับ แล้วก็ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ เขียนให้เห็นกันเลย แล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์ นะนี่คือเทคนิคการสอนของครูอภินันท์ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็บอกเพื่อนๆนะครับนะตอนนี้คุณครูอภินันท์ทำคลิปป.4 แล้วนะครับ บอกเพื่อนๆในชั้นเรียนว่าให้มา กดช่อง krunan Channel นะครับ krunan Channel เขียนถูกไหม KRU นะครับ K K R U นะครับครูอ่านว่าครู NAN นะครับอ่านว่านัน CHAN นะครับอ่านว่า Chan NEL อ่านว่า Nel นะครับ Channel แปลว่าช่องนะลูก นะ Channel แปลว่าช่องครูนันก็คือครูนันนะครับ เขียนอย่างนี้เลยนะเขียนลงไปใน Google Search เลยนะครับ แล้วก็เจอทันทีนะครับนะเจอช่องของคุณครู
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.